สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ เก้า กับ ห้า หนึ่ง กับ เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม ห้า เก้า จับคู่ก็สาม ห้า ห้า เก้า ห้า ห้า เก้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เนาะ เราให้สองกรณีเด้อ สามกับหก แปดกับหนึ่ง จับคู่ลุ้นเอานะ สาม หก หก สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม แปด แปด สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เด้อ อย่าลืม เก้า สอง สอง เก้า เด้อ เราไม่ได้เขียนลง เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า สอง สอง เก้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ เมื่อคืนนี้ของเราก็เข้าอยู่เด้อ วี ไอ พี ของเราก็เข้าอยู่สี่ อันนี้ก็เข้า สามแปด ดาวโจนส์ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ บางอันที่เราลงไม่หมดให้ไปดูในที่น้ำเพชรพารวยเด้อ เพราะช่องนั้นเราจะลงไว้ครบ ช่องนี้มันโหลดไม่ได้ เน็ตไม่ดี โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ